ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่น้องนับตังนะคะ แม่น้องนับตัง ฟันหน่อยๆฟันบ่หลายนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ไก่มือมาตามโค้งสุดท้ายหวัดดี FC
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดีค่
หน่อย
จ้าสวยๆตัว
ะสวัสดีนับตังเร็ว หน้าตา
โค้งสุดท้ายแล้วน้องน้องกับฟิวบอกอีบอกค่ะ
บ่จ้าบอกเทื่อเดียวเลย
รู้สึกว่าจะเป็น
อัน083
083เนาะ
แปด
แม่นจ้า
เพิ่นบอก08แล้วเพิ่นยกมือขึ้น3นิ้วเนาะเฮาก็
สาม
แม่นจ้า
เลยตีเป็น083เนาะก็มี83กับ08โค้งสุดท้ายนี่บ่บอกเพิ่นบ่ค่ะ
บ่จ้าบ่บอกบอก
แล้วน้องนับตังบอกบ่
บ่
เอานับตังใส่เสื้อเวอร์ยังกันนับตังยืนคือดู
เบอร์
24
เบอร์ 24นะเลขบ่มีหานำเบอร์เสียแล้วเด้อพี่น้อง
24
ว่ายังหูบ่ยางเข้ามาเลยอันอยู่ในอันเฮือนคุณเยวีเห็นไหม
ค่ะ
นั่งเล่นแล้วบางอีหน่อยนะ
ค่ะ
มันว่า อันนั่งอยู่นะอันจะว่ามามาบอกลาอันแม่ที่ถ่ายลงอัน TikTok ว่ะ
อืม
จีจ้องมันวะจีจ้องมันวะแม่มันนะมันบอกเลขเจ้าตัวน่ะ
อืม
บอกจีจ้องมันวะ
อืม งวดนี้บ่
ไปกิน
แม่นแต่ว่าเมื่อกี้นี่ไหม
ไปกิน
บ่
จีจ้องมันวะ
อืม
ปกติเจ้าของกับบริท้ามันยังดี
ก็เลยเอาลง TikTok เลย
จีจ้องมันวะ
อืม
แต่มันมาตรงกับเลขน้องรับตังค์ให้บ่นะจ้อง
เลขออกยังล่ะ
อ๋ออยู่เสียน้องนับตังแล้ว
จีนี่ มันสลับกันไหมจ๊ะ
แม่น้องนับตังฝันบ่ค่ะ
ฝันอยู่จ้าเมื่อคืน
น้องนับตัง ฝันจังไดค่ะ
อันเมื่อคืนไปหาหมอ ไปให้
ฝันว่าได้ไปหาหมอ
แม่นจ้าฝันว่าได้ไปหาหมอ แล้วก็ให้หมออันตรวจร่างกายให้ บัดนี้ตรวจไปตรวจมาหมอก็เลยว่าอัน1 1.4ว่าซั่น
เป็นโรคหยัง ในฝัน
อันไป ตรวจภายใน
จ้า
ตรวจภายในให้หมอตรวจเบิ่งว่าเฮามดลูกเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมจ้ะ
จ้า
บัดนี้ไปตรวจแล้วหมอก็เลยว่า1.4ว่าซั่น เลยว่าเอาอิหยังล่ะคะหมอ1.4หมอก็เลยว่าอันเธอเป็นเนื้องอกเด้อว่าซั่น ในมดลูก1.4 1.4เซน สิตีเป็นเลขเป็น1441ไปสิก็ได้
1.4บ่แม่น 104บ่นาง
1.4
บ่จ้ะเพิ่นบอกว่า1 1.4
1.4
แม่นจ้ะ
1.4 ถ้าเว้าตรงๆเจ้าตีเป็น แม่น้องนับตังตีเป็น14
แม่นจ้ะ
แต่ว่านนทิยาตีเป็น104พุ่นแล้วเนาะ
104เอาสองอันเลย
1.4 เพิ่นตีได้14แม่น้องนับตังตีได้14
1.1.4
อาจสิซื้อเป็นอันแม่นวันเกิดก็วันที่18
อายุเจ้าเท่าไหร่
21
อายุ 21 โอ้ยมันออกไปแล้วเราอันนั้นในพศเกิดเด้
โอ้ย21เนาะออกไปแล้วเนาะ
พ.ศ. อั่น46จ้ะ
พศ46
พศ 16
เอาสิ
46คือพศเกิดเนาะ
แม่นจ้ะ
พศ2546อายุบ่เอาดอกเนาะออกแล้วเนาะ
ออกแล้วอายุ21
อันสิเป็นวันเกิดกับวันที่18จังซี้
บ่เอาดอกมั่งวันเกิดเอาแต่พศเกิดเนาะ
<laughs> พ.ศ.เกิด
เป็น46 1.4ปล่อยเลยปล่อยไปเลย 1.4ถ้าเป็นนนทิยาตีนนทิยาจะตี104เพิ่นว่าส่ำนั้นบ่หมอ
แม่นจ้ะแล้วก็ อยู่ความฝันก็หายไปเลย เป็นมืดตื่นแล้วก็พอยามเช้าเราก็ตื่นไปเลย
อืม อืม อันว่าผีหัวขาดบ่มาอีกบ่
เจ้าบ่ห้องหาเพิ่นบ่
ห้องอยู่
ไปทำบุญให้เพิ่นแล้วบ่
อันวันนั้นวันเกิดลูกจักสิพาไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นจ้า
จ้ะ
เพราะว่าช่วงนี้ บอกง่ายคือตื่นขึ้นมาปุ๊บเฮาลุกปุ๊บลูกก็ลุกขึ้นมานำซัวเฮาสิเฮ็ดหยังแล้วก็บ่ทันนั่น ใส่บาตรพระ
ท่านบ่ท่านพระซ้ำ
<laughs> บ่ทันพระ
อ
เพราะว่าลูกกันยังสองคนืกันยังน้อยเนาะจ้ะซอยเจ้าของบ่ได้
ม สิตีว่าจั่งใดเนาะตีส่ำนี้แล้วเนาะ
ที่สำเร็จแล้ว
คันว่าอายุก็อายุ21ปีเนาะ
แม่นจ้ะก็ไปออม
แม่น้องนับตังฝันบ่หลายฝันน้อยๆฝันว่าได้ไปหาหมอ
อัน พ่อลี่เพิ่นก็ฝันเด้
ค่ะฝันเกี่ยวเจ้าบ่
พ่อลี่อันหม้องตัดผม
เออเพิ่นมาถามอายุเจ้าแม่นบ่
แม่นแต่เพิ่นมาถามอายุหนูเลยว่า21แม่นคือออกไปแล้ว
ก็ออกไปแล้วเด้
หนูก็เลยบอกว่า อัน
อืม
ว่าซั่นก็ซื้ออันอายุผัวหนูก็ได้อายุผัวหนูอั่น26หนูว่าจั่งซี้เพราะคันแม่นพ.ศ.
อืมเพิ่นฝันเกี่ยว
อันพ.ศ.ผัวหนูก็41หนูก็ว่าจั่งซี้เพิ่นบอก
เพิ่น เพิ่นก็บ่เอาแล้วเนาะเพิ่นก็เจาะจงผู้นี้เนาะ
เออ เพราะว่าเพิ่นฟันเกี่ยวกับเจ้า
เพิ่นก็เลยถามว่าอั่น ตัวอายุเท่าใดก็ว่า21คันแม่นขนาดการ ซื้ออายุอั่นหนูก็ได้
อ้าเป็นงวดที่แล้วเนาะ
อันซื้ออัน
เนาะ
ตรงๆเลย
พ. ศ.หนูก็ได้46คันแม่นบ่มัก46ก็ซื้อวันอันวันเกิดวันที่18
อืม
จ้ะ
ก็ได้เลยว่าจั่งซี้แหมจ้ะ เพิ่นมาอันมาถามอัน
อืม
ตัวอายุเท่าใดอั่นเฮาฝันเห็นโตว่าอั่นโตอั่นให้เฮาไปวาดรูปอันผัวโตให้ว่าซั่นไปวาดรูปผัว
ค่ะ
ให้ว่าซั่น เลยบอกไปว่า21เออ เฮาสงสัยเฮาฝันนั่น <laughs> คือว่าฝันหลังเลขออกซั่นดอก
ฝันคันมันฝันงวดมาหันตรงๆเลยเนาะ
โอ้ยตรงๆเลยแล้ว
สรุปว่างวดนี้แม่น้องนับตังฝันว่าได้ไปหาหมอตรวจร่างกายตรวจภายในเพิ่นบอกว่าหมอบอกว่าเป็นโรค
เป็นอันเนื้องอก
เนื้องอก
เป็นเนื้องอก
ในมดลูก
เป็นเนื้องอก
สี่
4จุด
4.1
1.4เนาะ
สี่
1.4
ตีได้สองแบบ
1.4แม่น้องนับตังก็เลยตีเป็น14แต่ว่าพศเกิด2546แต่ว่านนทิยาตีได้104แต่ว่าอายุเพิ่น21ปีนะคะ
ไปแล้ว
นะคะ เจ้ามัก14บ่
ที่จริงมักมันมักหลายเลขอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชั่งใจสิเป็น93
93มาแต่ไส
93
แม่นมักไหม
โอ้มัก 93
แม่นคันงวดใดคิดว่ามักคิดว่าอันนั้นแฮงๆก็สิ เว้าโป้งออกไปคือจั่ง งวดที่
มัก
อืม
ผ่านมานี่
เขาเคยมีแมันบ่วันนี้เคยมีแมันบ่จ้ะ
มีอันนอนนอนนอนนั่นอยู่ข้างๆเรือนนี่ล่ะจ้าบัดนี้หมู่แฟนมานั่งพากันมานั่งกินเหล้ากินหยัง ก็เลยบอกเพิ่นไปว่าอั่นเก้าหยังจำคันแม่นจำได้บ่95ก็97นี่ล่ะบอกเขาเจ้า
มันเลยออกมันบ่
ออกจากมื้อต่อมาก็ออก
คิดซื่อๆนี่คิดมักซื่อๆบ่จ้ะ
แม่นมักแล้วก็เว้าโป้งออกไปเอง
มันก็ออกไปเลย
เอาวันนี้มัก93
ซี้
93
เอาพี่น้องเอาไหมมานี่
ก็บ่แน่เด้งวดนี้
เพิ่นมัก93แต่ว่าเลขเพิ่นฝันเพิ่นตีเป็น14พ.ศ.เกิด2546แต่ว่านนทิยาตีเป็น หมอบอกว่า1 1.4นนทิยาเป็น104อายุเพิ่น21ปีนะคะโตเพิ่นมักโตเพิ่นชอบคือ93นะคะ ของแม่น้องนับตัง บางครั้งแก้วว่าฝันมันสิออกน้ำเลขมักเลยแม่นบ่
<laughs> แม่นจ้ะแบบพลังที่เรา
ก็บ่แน่เด้เนาะ
เว้าโป้งออกไปเออมักงวดนี้แม่นแท้ๆงวดนี้ต้องแม่น
เฮามั่นใจเฮาเว้าออกไปเนาะ
งวดนี้แม่น
อันมัก 93นี่มักบ่
เว้าโป้ง
มัก
มักแห้งบ่
ลืม มักแห้งบ่มักข้างล่างข้างบน
ว่าแม่นบ่น่าสิออกบนส่วนมากสิออกบน
93 อื
ที่
เน้นเน้น
ม
ว่าช่างมักกัน
บนนะพี่น้องเด้อ
แต่ว่าแต่มันก็ยังชั่งใจอยู่หั้นนะ
จ้า
เพราะว่ามันมักหลายโตแหมแต่ส่วนมากสิอยู่ในเก้านี่ล่ะ
อืม โอ้มักเลข9 มัก 93
แม่นมักเลขเก้า มันสิอยู่ใน
แต่ว่า
เด้อพี่
ช่วง
เลขหมอ
น้องเด้อ
เก่า
บอก 1.4 บ่มัก
เลขแม่น้องนับตัง เลขเพิ่นฝันน่ะ14
แต่ว่าคันบอกไปนี่มันสิออกแต่เทิงๆออก
เจ้าบอกข้างบนบ่ได้ออกข้างล่าง
บน
เลขเพิ่นมักนี่ 93เด้อพี่น้องเด้
งวดนั้น 97 ออกข้างบนเนาะที่มันออก
อ
มันบอกว่า
14แม่น้องนับตัง104
979
อันเก่าตัว
นนทิยา
มันออก97ตอนนั้นบ่รู้
แคปหน้า
ว่า
มันสิมีงวดหนึ่งออก 79 ล่าง
จอไปเด้อพี่น้องเด้ อ
เพราะว่ามื้อนั้นบอกไปพอดีหมู่
มักกันใด
อั่นแฟนมาปึ๊บยามมื้อแลงก็พากันขึ้นกรุงเทพพอยามมื้อเช้ามาเลยทักถามว่าพากันถูกเลขบ่บอกเลขไปเมื่อวานนี้
เขาเจ้าบ่หัวซ่าเลยบ่ได้ซื้อ
เขาเจ้าทั้งแม่นเขาเจ้าบ่มักเลขนำซั้นล่ะ
โอ้บอกคนบ่มัก
บอกไปอั่น
เลขโดยที่บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
คิดออกมาจากใจว่ามักตัวนี้ชอบตัวนี้
<laughs> แม่นจ้ะ
ผู้ลางคนก็สิซื้อนำผู้ลางคนก็บ่ซื้อเนาะแม่น้องระดา
ก็แล้วแต่ FC พิจารณาเบิ่งจ้ะเขาว่าไปตามกับเลขเจ้าเอาของหมักเนาะก็จัดไปเลย
แม่น ถ้าบ่มักก็เบิ่งเนาะ
จาก100 ก็ 200 <laughs> จากสองก็ใส่สามจ้ะ
บ่มักก็เบิ่งเนาะเบิ่งเป็นแนวทางจะใช้หรือบ่ใช้ก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะสรุปคลิปนี้นะคะแม่น้องนับตังตัวเลขเพิ่นมัก93ที่เพิ่นฝันหมอบอกเพิ่น1.4เพิ่นตีเป็น14พ.ศ.เกิด2546นะคะ
อืมจ้ะ จ้ะมีผู้ได้รู้เลขมันสิออกหยังเนาะจ้ะเนาะ
นะคะสำหรับเลขนนทิยาตีเป็น
เอาเขียนดีๆลูกเขียนดีๆ
1.4 นนทิยาตีเป็น104นะคะอายุเพิ่น21 ปีแต่ว่าเลขตัวเพิ่นมักจริงๆคือ 93 นะคะ
21 มันออกไปแล้ว
21 กับทะเบียนรถออกแล้ว
21 ออกแล้วนะคะ ตัวเพิ่นมักคือ93นะคะ หมอบอกว่า 1.4 เพิ่นก็ตีเป็น14นะคะ เอามาลุ้นน้ำกันว่านนทิยาจะตีถูกหรือตีผิดระหว่างแม่น้องนับตังกับนนทิยานะคะแต่ว่า
แม่น้องนับตังกับนนทิยาใกล้จะ ใกล้จะคือ แม่นกว่ากันเลย
เลขตัวเพิ่นมักจริงๆคือ93เด้อพี่น้อง FC พิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อ้าว
อ้าวอ้าวคุณวะ
น้องนับตังก็บ่บอกเนาะ
เอาเขียนเขียน
อ้าว อืม อ้าวคุณวะ
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเขียนให้พ่อเพิ่นเขียนให้พ่อเพิ่นงวดมันเป็นอัน10
อืม
เจี๊ยบสองแต้มก็บ่ให้ซั่นดอก10ก็บ่ให้ซั่นดอก